สวัสดีครับ Go to see วันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับเรือดำน้ำกันนะครับ เพราะช่วงนี้มีการพูดถึงเรือดำน้ำกันเยอะมาก อีกทั้งรัฐบาลของไทยกำลังจะสั่งซื้อเรือดำน้ำมาเพิ่มความเกรงใจให้กับประเทศเพื่อนบ้านกันอีกด้วยนะครับ ทุกคนพอจะรู้ไหมครับว่าโลกเรามีเรือดำน้ำลำแรกชื่อว่า Dutch Bird ถูกสร้างขึ้นโดยนักต่อเรือชาวดัตช์ชื่อว่า Cornelius Dutch Bird ประกอบขึ้นด้วยไม้และมีไม้พายยื่นออกจากลำตัวของเรือเพื่อให้เรือดำน้ำเคลื่อนที่ได้โดยใช้แรงคนพาย สิบสอง นาย และนายทหารควบคุมเรือ สาม นาย เรือดำน้ำจึงเคลื่อนที่ได้โดยในระยะสั้นๆ การทดลองดำน้ำครั้งแรกที่แม่น้ำเทมส์ประเทศอังกฤษในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ตามพระราชบัญชาของกษัตริย์เจมส์ที่หนึ่งแห่งประเทศอังกฤษ มีบันทึกว่าเรือดำน้ำ Dutch Bird สามารถดำน้ำได้ลึก สี่ถึงห้า เมตร นานนับชั่วโมง แต่การพัฒนาเรือดำน้ำก็ต้องหยุดลงเนื่องจาก Cornelius Dutch Bird เสียชีวิตไป กลับมาที่ประเทศไทย ประเทศไทยเคยมีเรือดำน้ำมาแล้วเมื่อ แปดสิบสอง ปีก่อน เป็นความคิดริเริ่มของพลตรีเอก กรมหมื่นชุมพลเขตอุดมศักดิ์ พระเจ้ายาเธอในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมพวก ได้จัดทำโครงการจัดสร้างกำลังเรือในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ขึ้นถวายสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงนครสวรรค์พินิจ เสนาบดีกรมทหารเรือ นำขึ้นทูลเกล้าถวายรัชกาลที่หก โดยกำหนดให้มีเรือดำน้ำ หก ลำ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด นายเรือโทเจ้าฟ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้ามหิดลอุดมเดช กรมขุนสงขลานครินทร์ ได้จัดทำเอกสารรายงานความคิดเห็นแนวทางการจัดหาเรือดำน้ำและการใช้งาน แต่โครงการนี้ก็ชะงักไปจนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง กองทัพเรือจึงได้ริเริ่มโครงการจัดหาเรือดำน้ำอีกครั้ง กำหนดให้มีเรือดำน้ำขนาด สามร้อยเจ็ดสิบ ตัน เป็นประเภทเรือดำน้ำรักษาฝั่ง มีขนาดเล็ก จำนวน สี่ ลำ โดยสั่งต่อจากอู่ต่อเรือมิตซูบิชิ ประเทศญี่ปุ่น ในราคาลำละ แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาท และได้รับพระราชทานชื่อว่าเรือหลวงมัจฉานุ เรือหลวงวิรุณ เรือหลวงสิงห์สมุทร และเรือหลวงพลายชุมพล เรือหลวงมัจฉานุ และเรือหลวงวิรุณ สร้างเสร็จก่อน บริษัทมิตซูบิชิจึงทำพิธีส่งมอบให้กองทัพเรือไทยสองลำในวันที่ สี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ จึงตั้งเป็นวันเรือดำน้ำ ต่อมาในวันที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด จึงส่งมอบเรือหลวงสินสมุทรและเรือหลวงพลายชุมพลอีกสองลำ เรือดำน้ำชุดแรกของไทย สี่ลำได้ออกเดินทางจากเมืองโกเบในวันที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ฝ่าคลื่นลมเป็นระยะทาง สามพัน ไมล์ มาถึงประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด หลังสงครามโลกครั้งที่สองยุติลงในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ประเทศญี่ปุ่นเป็นฝ่ายแพ้สงคราม ทำให้ไม่สามารถสนับสนุนด้านอะไหล่เรือดำน้ำให้ไทยได้ หมวดเรือดำน้ำจึงถูกยุบไปในวันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้ ร้อยเก้าสิบสี่ เป็นการปิดฉากเรือดำน้ำของไทย ภายหลังการปลดระวางประจำการเรือดำน้ำทั้งสี่ลำ ถูกขายให้บริษัทปูนซีเมนต์ไทยเพื่อการศึกษาด้านวิศวกรรม โดยกองทัพเรือได้ถอดหอบังคับการ อาวุธปืน และกล้องตาเรือออก นำไปติดตั้งสะพานเรือจำลอง จัดแสดงพิพิธภัณฑ์เรือ หน้าโรงเรียนนายเรือจังหวัดสมุทรปราการ มาถึงปัจจุบันกองทัพเรือมีความต้องการที่จะได้เรือดำน้ำมาสร้างความเข้มแข็งให้กับประเทศ และให้ประเทศเพื่อนบ้านเกรงใจ ในขณะที่เพื่อนบ้านที่ติดทะเลต่างก็มีประเทศละ สองถึงสาม ลำ ประเทศไทยจึงได้สั่งเรือดำน้ำจากจีนจำนวน สาม ลำ ขับระหว่าง สองพันหกร้อย ตัน มีอาวุธสำคัญคือตอร์ปิโดและขีปนาวุธ มีระบบที่ทันสมัยที่สุด อยู่ใต้น้ำได้นานถึง สาม สัปดาห์ ราคาจึงไม่เท่ากับเรือดำน้ำสี่ลำก่อน แต่เป็นลำละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาท ซึ่งทำให้ประเทศไทยมีเรือดำน้ำเท่ากับประเทศเวียดนาม สาม ลำ และแซงหน้าอินโดนีเซียและมาเลเซียที่มีอยู่ สอง ลำ แต่ห่างประเทศสิงคโปร์ที่มีอยู่ หก ลำ แต่ไม่ต้องพูดถึงประเทศมหาอำนาจทั้งหลาย ที่แต่ละประเทศมีหลายสิบลำ ขนาดเกาหลีเหนือยังมี เจ็ดสิบ ลำ แต่เรือดำน้ำ เอส สองหก ที ที่ซื้อมาจากประเทศจีนเป็นเรือดำน้ำลาดตระเวนเดินสมุทรขนาดใหญ่ เป็นรุ่นพิเศษที่ประเทศจีนสร้างขึ้นให้กับประเทศไทยโดยเฉพาะ ซึ่งพัฒนามาจากเรือดำน้ำหยวนคลาส เอส สองหก เรือดำน้ำ เอส สองหก ที ใช้เครื่องยนต์ดีเซลระหว่างขับ สองพันหกร้อย ตัน สามารถดำปฏิบัติการได้นานถึง ยี่สิบเอ็ด วันใต้น้ำ โดยไม่ต้องโผล่ขึ้นมาชาร์จแบตเหมือนเรือดำน้ำรุ่นก่อน ขณะที่เรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้าแบบปกติดำนานได้ถึง เจ็ดถึงสิบ วันเท่านั้น และเป็นเครื่องยนต์สเตอร์ลิงที่จีนซื้อต้นแบบมาจากประเทศสวีเดนพัฒนาต่อยอดเพิ่มประสิทธิภาพในการดำทน และมีตอร์ปิโด หก ท่อยิง พร้อมระบบยิงขีปนาวุธได้ไกลถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร กำลังพลขับ หกสิบห้า นาย มีความทันสมัยสูงสุดรองจากเรือดำน้ำนิวเคลียร์ระบบติดจรวด เรือผิวน้ำที่มีความทันสมัยที่สุดคือหยวนคลาส เอส สองหก ที เป็นเทคโนโลยีการต่อเรือที่มาจากเรือดำน้ำชั้นกิโลของรัสเซีย เป็นเรือดำน้ำพลังดีเซลไฟฟ้า มีระบบ เอ ไอ พี ที่ไม่ต้องขึ้นมาบนผิวน้ำเพื่อชาร์จไฟฟ้า เรือดำน้ำ เอส สองหก ที ถูกออกแบบให้มีความยาว เจ็ดสิบเก้าจุดห้า เมตร กว้าง แปดจุดหก เมตร สูง เก้าจุดสอง เมตร เปลือกลำตัวเป็นสองชั้น ระหว่างขับเหนือน้ำ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ตัน ระหว่างขับขณะดำ สองพันหกร้อย ตัน เอส สองหก ที ยังถูกออกแบบให้เป็นโมดูล เมื่อเพิ่มโมดูล เอ ไอ พี อาวุธเลือกตามกำลังเงินของประเทศที่สั่งซื้อ ความเร็วสูงสุด สิบแปด นอต ระยะทำการ แปดพัน ไมล์ทะเล ดำลึกสูงสุด สามร้อย เมตร ลูกเรือประจำการ ห้าสิบ นาย ระยะปฏิบัติการต่อการออกทะเลหนึ่งครั้งนานถึง สอง เดือน เครื่องยนต์และประสิทธิภาพในการปฏิบัติการรบใต้น้ำและผิวน้ำ ความลึกปฏิบัติการน้อยสุด ห้าสิบ เมตร ระดับความลึกปลอดภัย หกสิบ เมตร ระบบขับเคลื่อนใช้เครื่องยนต์ดีเซล สอง เครื่องยนต์ และมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังระบบขับเคลื่อน เอ ไอ พี แบบวัฏจักร ความเร็วขณะดำใต้น้ำสูงสุดเมื่อใช้แบตเตอรี่ สิบแปด นอต ความเร็วขณะดำใต้น้ำสูงสุดเมื่อใช้กล้องตาเรือ สิบ นอต พิสัยทำการไกลสุด หกสิบถึงหกสิบห้า วัน ดำน้ำได้นานที่สุดมากกว่า ยี่สิบ วัน ระบบอาวุธจำนวนเป้าหมายสูงสุดของสถานีวิเคราะห์การเคลื่อนที่ หกสิบสี่ เป้าหมาย กำหนดยิงเป้าหมายได้ต่อเนื่อง สี่ถึงหก เป้าหมายพร้อมกัน โจมตีเป้าหมายได้พร้อมกันสูงสุดถึง สอง เป้าหมาย ระบบอาวุธท่อตอร์ปิโด หก ท่อยิง สามารถใช้งานได้ทั้งตอร์ปิโด ปล่อยอาวุธนำวิถี และทุ่นระเบิด จุดประสงค์ต่อต้านเรือดำน้ำและเรือผิวน้ำ นำวิถีด้วยเส้นลวด เสียงและผิวคลื่น ระยะยิงประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ กิโลเมตร ความเร็วสูงสุด ห้าสิบถึงหกสิบห้า นอต ก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ